お兄ちゃん。
ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพล PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยแพลก็จะมาทำการเล่นแพทริเซียให้ดูกันนะ โอ้โหเจอโจเซฟด้วย เพิ่งได้ skin นี้มาใหม่นะคะคุณผู้ชม เกลือหนักมากเลยแล้วก็ไม่อยากเติมด้วยนะคะ ก็เลยเก็บจิ๊กซอว์แล้วก็สุ่มทีเดียวนะ จนแพลเนี่ยได้ตอน 10 ลูกสุดท้ายนะคะ เกลือจัดเลยคลิปนี้ไม่ได้เจตนามารีวิวนะคะ แต่ว่า จะมาเล่นให้ดูกันนะคุณผู้ชม มีสาวน้อย2คนนะคะ แพลเซ็งมากเลย ใครรู้สึกว่าไม่ชอบสาวน้อยนะคะ บวก1มาหน่อยที่ใต้ล่างคลิปนะ ไม่ว่าจะเป็นทันหรือซื้อก็แล้วแต่นะคะ สามารถบวก1มาได้นะ คือที่แพลไม่ชอบเนี่ยก็เพราะว่าสาวน้อยอะค่ะ บางคนอะแพลยังไม่เคยเจอสาวน้อยที่เล่นดีเลยนะคุณผู้ชม คือตอนนั้นเนี่ยแพลอะ เหลือ2คนสุดท้ายเหลือแพทริเซียนี่แหละกับสาวน้อย คือตอนนั้นก็จะอัดคลิปแล้วแหละ แต่ว่าแพลแบบโอ๊ยไม่ไหว ลบคลิปดีกว่านะคะ เหลือกัน2คนสุดท้ายแล้ว สาวน้อยเขากำลังจุกอยู่เจ็บอยู่นะคะ คือเขาว่ามาหาแล้วแพลวตายนะคะ แต่ว่าสาวน้อยรอดเพราะว่าทางลับเซ็งจริงอ่ะคุณผู้ชมแพลวก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบสาวน้อยแล้วก็ไม่ค่อยอยากเล่นกับสาวน้อยเลยนะคะ อันนี้เราฮิวให้เขาไปก่อนก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะฮิวไปทำไมนะคะ เพราะว่ายังเหลือติ่งหนึ่งอยู่ดีอ่ะ ไปซะเพื่อน เนี่ยคุณผู้ชมแพลวเจอโยนเยอะมากหรือว่าเขาไม่ได้โยนแต่ว่าเขาจะไปตรงนั้นทำไม ถ้าเขาเนี่ยจะไปช่วยนะ คือแบบเหมือนกับไปเร่งเฟสอะแล้วทำอะไรอะน่ะ โจเซฟอย่าบอกว่าปล่อยอะอย่าปล่อยเลยเพื่อน ฉันอยากได้คลิปดีๆสักคลิปหนึ่ง น่าจะไม่ได้ปล่อยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแพลวดูก่อนว่าไฟมาทางไหน เจอโยนเยอะมากนะคะ โอเคสาวน้อยลุกขึ้นแล้ว ตาที่แล้วแพลวก็เจอโยนอะ สาวน้อยเหมือนกันนะคะ ถ้าใน rank เนี่ย ถ้าใน rank เซอร์สามารถแบนเซอร์ด้วยกันได้อะแพลวจะแบนสาวน้อยเลยนะคะ คือจะไปเป็นตี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนในตี้เล่นสาวน้อยดีก็มาร่วมตี้กับแพลวได้นะคะคุณผู้ชม แต่แพลว rank หมาสิหลายๆคนก็น่าจะ rank โหดกันใช่ไหมคะผู้ติดตามในช่องของแพลวถ้าอยากลองเล่นก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ อยากลองเล่นกับแพลวก็อยากมี fam อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแพลวไม่มี fam นะคะ มาดู skin ไว้แล้วกันนะคุณผู้ชม เจตนาคลิปนี้มาบ่นให้ฟังเลยเนี่ยเรื่องสาวน้อย แล้วดันเจอสาวน้อยอีกนะคะ ฉันก็จะปั่นคนเดียวเลยมั้งเนี่ย เขาก็สิงนะคะ อีกสาวน้อยคนนึงไม่รู้ปั่นหรือเปล่านะ ต้อง บอกเขาก่อนแล้วกันไม่ตั้งใจถอดรหัส เอ้า กดไม่ติดอีก สาวน้อยคนนั้นนะคะ บัฟน้ำหอม ซึ่งจริงๆแพลอยากให้สาวน้อยอ่ะเขามาว้ามาหาแพลแล้วแพลก็จะหิวให้เขานะคะ แล้วคราวนี้ก็ไปสิงน้ำหอมต่ออะไรแบบเนี้ย เพราะตอนนี้ก็คือเขาอ่ะยังเจ็บอยู่เลย เอ้ามาจริงด้วย เอ้า เธอ ฉันก็นึกว่าคนนั้นมา สงสัยรีบเดินจัดนะคะ รีบมาหาแพทริเซียเลย ให้เธอสบายใจ ตรงนั้นมีฮันไหมหนอ สาวน้อยคนนี้เจ็บนะคะโดนทีเดียวก็ตุยเย่เหมือนกัน อุ้ยฮันอยู่ตรงนี้จริงด้วย FK เปล่าหรือไม่ ไม่ถ่ายรูปเลย กล้องยังไม่มาเหรอเธอ เอาไล่ใครอยู่อะ ไล่น้ำหอมโอ้โหน้ำหอม สุดยอดเลยยื้อไม่ได้ยังไงขนาดนี้เนี่ย พับไปหนึ่งนะคะ โจเซฟไม่คิดจะหันมาหาเราเลยโอเคไม่เป็นไรเราก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ สาวน้อยคนนึงก็ปั่นนะคะแพลก็ปั่น โอเคไปไกลเลยเธอ อุ้ย มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่าแต่แพลดันเจอเพื่อนเล่นแบบห่วยนะคะสาวน้อยห่วยอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสาวน้อยเท่าไหร่ ไม่อยากได้มาร่วมทีมว่างั้นโอเคเลิกสิ่งกันแล้วนะคะ ให้นักปรุงน้ำหอมฮิวสาวน้อยแล้วก็ฮิวกันไปฮิวกันมาจบปิ๊ง เครื่องเข้ารหัส 80% โอเค รอเขาจุดนะคะ เธอเดี๋ยวเรามาช่วยเธอเองนะเอ้ยเตรียมแล้วโอเคถ้าเตรียมแล้วอย่างนี้เราไปประตูดีกว่า โทรศัพท์เหมือนจะแหลกขึ้นนะคะคุณผู้ชมแพลน่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีไหมคุณผู้ชมไปรอที่ประตูดีกว่าจุด โอ้คนนี้จุดสวยอยู่นะคะเนี่ย อุ๊ยตกใจกล่องมันแดงๆแล้วตรงนี้มีสายลุงอยู่ตรงหน้าจอด้วย ตั้งใจถอดรหัสแมนแล้ว นักปรุงน้ำหอมคนนี้คือเขาแบบยื้อให้นานมากเลยนะคะเอาสาวน้อยสวัสดี เฮ้ย ป้าออกกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้ก็เจอเล่นดีอยู่ นึกว่าจะโยนซะละ ไปดีกว่า แอบมาดูนักปรุงน้ำหอมนะคะโอ้โหไม่รอด อ่ะประมาณนี้แล้วกัน